รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าติดตาม แล้วก็ได้ประโยชน์ที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้เช่นเคยนะครับ เราพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพุธจากการสนับสนุนของโรงพยาบาลสุขุมวิทครับ ประเด็นน่าสนใจซึ่งโรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาเสนอในวันนี้นะครับ เกิดขึ้นจริงแน่นอนมีผู้ป่วยด้วยภาวะนี้มาแล้วนะครับ ก็คือเจอปัญหาจาก ข้อต่อกระดูกสันหลัง อักเสบ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงกระดูกเชิงกรานด้วยนะครับ กระดูกเชิงกรานนี่ก็เป็นตัวสำคัญ เพราะว่า ตรวจแล้วตรวจอีกนะครับ มีผู้หญิงที่เป็นคนไข้เนี่ยนะครับ ปวด จนกระทั่งไปหาไป รับการตรวจสอบด้วย MRI ด้วย X-ray ก็แล้วแต่ไม่เจอมาเจอที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ยนะครับ พบว่ามันมีการอักเสบต่อเนื่องไปถึงกระดูกเชิงกรานด้วย นั่นก็เลยทำให้ รักษาไม่หายที วันนี้คุณหมอพูนศักดิ์ก็จะมาอธิบายให้ฟังถึงที่มาสาเหตุของปัญหานี้ รวมทั้งการวินิจฉัยและการตรวจ ที่ต้องนำไปสู่การรักษาอย่าง ให้เป็นปกติคืนชีวิตความสุขให้กับผู้ป่วยครับ
ครับข้อต่อเชิงกรานของเราเนี่ยนะครับมี2ส่วนด้วยกันนะคือส่วนหน้ากับส่วนหลังนะครับนะฮะกระดูกสันหลังของเราเนี่ยนะฮะจะมีส่วนที่เป็นบริเวณคอหน้าอกแล้วก็เอวนะฮะลงไปก็จะเป็นในส่วนที่เป็นกระดูกกระเบนเหน็บต่อกับกระดูกก้นกบด้านหลังตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยฮะต่ำกว่ากระดูกเอวเนี่ยนะฮะก็จะมีกระดูกเชิงกรานมาประกอบเชื่อมกันเป็นข้อทั้งด้านหลังนะฮะแล้วก็ด้านหน้ากระดูกเชิงกรานก็ต่อเนื่องกันหน้าที่ของกระดูกเชิงกรานเนี่ยนะครับก็จะเป็นการรับแรงนะฮะต่อเนื่องจากกระดูกสันหลังนะครับถ่ายทอดแรงนะฮะลงไปที่ข้อสะโพกแล้วก็ลงไปที่ขาสองข้างทำให้มนุษย์เราเนี่ยฮะสามารถที่จะเดินได้นะฮะแล้วก็ยืนได้อันนี้คือหน้าที่ของกระดูกเชิงกรานที่ต้องรับน้ำหนักนะครับแล้วก็ช่วยในการทรงตัวช่วยในการนั่งอาการปวดหลังที่เกี่ยวเนื่องกับข้อต่อกระดูกเชิงกรานด้านหลังเนี่ยนะครับ สาเหตุเนี่ยนะก็มีหลายสาเหตุ แบ่งเป็นคร่าวๆก็คือ สาเหตุมาจากประมาณ3ประการด้วยกันประการแรกคือสาเหตุที่เกิดจากอุบัติเหตุอาจจะมีประวัติว่าผู้ป่วยเนี่ยนะฮะไปหกล้มก้นกระแทกพื้นหรือถูกรถชนห เหล่านี้ทำให้บริเวณข้อต่อกระดูกสันหลังเนี่ยฮะเกิดมีการแตกมาก่อน หรือว่ามีการอ้ามีการอักเสบมาก่อน อย่างนี้นะครับก็จะทำให้มีการอักเสบเรื้อรังได้ในอนาคตนะฮะ อันที่2เนี่ยนะฮะก็เกิดจากการอักเสบของตัวข้อต่อเองนะครับมีโรคหลายโรคที่จะมีผลทำให้เกิดอาการอักเสบที่บริเวณข้อต่อเชิงกรานนะครับ อย่างเช่นที่เราเรียกว่าโรค AS หรือโรคการอักเสบกระดูกสันหลังและกระดูกข้อต่อเชิงกราน ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น ankylosing spondylosis คือผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยฮะก็จะมีการอักเสบตรงข้อต่อกระดูกสันหลังเป็นข้อๆรวมไปทั้งในส่วนของข้อต่อกระดูกเชิงกรานด้านหลังด้วย นอกจากนี้แล้วโรคการอักเสบของข้อบางอย่าง ไปเกี่ยวข้องกับบริเวณนี้ได้เช่นกัน อย่างเช่น กลุ่มโรครูมาตอยด์นะครับ กลุ่มโรค SLE นะครับ พวกนี้ก็จะมีผลทำให้เกิดข้อต่อเชิงกรานอักเสบเหมือนกัน อันที่ 3 ก็คือผู้ป่วยที่ใช้งานบริเวณสะโพกค่อนข้างเยอะ นะครับ จะแบกของหนักนะครับนะฮะ เหล่านี้เป็นต้นฮะก็อาจจะทำให้เกิดข้อต่อเชิงกรานอักเสบในอนาคต หรือเกิดการอักเสบเรื้อรังได้
ก็เป็นเวรกรรมนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่อาจจะต้องเจอกับ โรคนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีสาเหตุจากตั้งแต่ในเรื่องของอุบัติเหตุ 2 แน่นอนที่สุดคือส่วนใหญ่ที่มีครอบครัวแต่งงาน ก็จะต้องมีบุตรมาแล้วผ่านการมีบุตรมาแล้วก็มีโอกาสมากขึ้น แล้วก็ส่วนที่3ก็คือในเรื่องของการใช้สะโพกในการยกของหนักเนี่ยก็เป็นเรื่องอันตรายที่อาจจะนำมาซึ่งเรื่องโรคนี้ เดี๋ยวในเบรกต่อไปคุณหมอพูนศักดิ์จะมาอธิบายให้ฟังครับว่าจะไปตรวจวินิจฉัยยังไงจะรักษากันยังไงถึงจะ กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ พักสักครู่นึงก่อนครับ
การวินิจฉัยโรคณจุดนี้นะครับนะฮะบางครั้งที่เราพบนะฮะเราพบว่ามีผู้ป่วยหลายท่านที่ ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมและได้รับการรักษามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับก็อาการไม่ดีขึ้นนะฮะ ซึ่งพอหลังจากที่ เราได้ทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเราก็พบว่าผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของข้อต่อกระดูกเชิงกรานด้านหลังอักเสบร่วมด้วยเพราะฉะนั้นอาการก็จะออกมาลักษณะที่ว่ามีอาการปวดหลังบริเวณช่วงเอวด้านหลัง บางท่านก็จะมีการร้าวลงมาที่บริเวณต้นขาด้านหลัง แล้วก็บางท่านก็จะมีการรู้สึกชาๆเหมือนเหน็บกินนะโดยเฉพาะยิ่งผู้ป่วยที่นั่งนานๆหรือยืนนานจะมีอาการปวดมากยิ่งขึ้น ในกรณีของไข้ที่ปวดมากๆหรืออักเสบมากๆเนี่ยฮะแม้แต่เวลานอนตะแคงก็นอนไม่ได้นะครับเจ็บมากกลุ่มเสี่ยงก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับก็คือ1กลุ่มที่เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน นะฮะเคยมีกระดูกหักตรงบริเวณเชิงกรานด้านหลัง นะครับนะฮะหรือบริเวณกระเบนเหน็บด้านหลังนะครับนะฮะอันที่2คือกลุ่มที่ คลอดลูกนะฮะโดยธรรมชาตินะครับแล้วเด็กมีน้ำหนักโตน้ำหนักเยอะนะฮะเชิงกรานต้องขยายอย่างมาก นะครับนะฮะอันนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะมีอาการปวดหลังเรื้อรังตามมาในอนาคต3คือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังอยู่เดิม อย่างเช่นโรครูมาตอยด์โรค AS หรือโรค SLE พวกนี้ก็จะมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสปวดบริเวณด้านหลังของกระดูกเชิงกรานได้ง่ายคนอื่น วิธีการรักษาเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกคือการรักษาตามโรคของผู้ป่วยนะอย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรค SLE รูมาตอยด์ก็ต้องรักษาโรคนั้นนะครับนะฮะตามโรคนั้นนะครับแล้วก็อันที่2คือรักษาตาม อาการของการปวดก็คือรักษาตรงบริเวณที่ข้อต่อเชิงกรานนะครับในระยะแรกอาจจะมีการให้รับประทานยาลดการยืนการนั่งนานๆถ้าหากว่ายังไม่ดีขึ้นอาจจะมีการทำกายภาพบำบัดเพิ่มนะครับส่วนผู้ป่วยที่หลังจากรักษาไป2อย่างแล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยนะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำการรักษาเพิ่มเติมนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็น SI joint block หรือการฉีดยาไปที่บริเวณข้อต่อด้านหลังนะฮะเพื่อลดการอักเสบซึ่งการฉีดยานี้ไม่ใช่การฉีดยาปกติจะต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์นะฮะเพื่อที่จะมาดูตำแหน่งให้ชัดเจนจึงจะฉีดเข้าไปได้อันนี้ก็เป็นการรักษาที่ลดอาการอักเสบได้วิธีหนึ่งต่อเมื่อผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเป็นหนักขึ้นนะครับแม้แต่การฉีดยารักษาก็ไม่สามารถที่จะบรรเทาการปวดได้นะครับปัจจุบันนี้เราก็มีวิธีการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับโดยการผ่าตัดยึดข้อกระดูกเชิงกรานนะฮะด้วยสกรูหรือน็อตพิเศษยึดให้ข้อต่อนั้นนะครับอยู่นิ่งๆนะครับเพื่อไม่ให้มีการขยับการอักเสบก็จะน้อยลงนะฮะเราจะใช้ในกรณีคนไข้ที่มีการอักเสบเรื้อรังมากๆแล้วก็ไม่ตอบสนองต่อการฉีดยา นะครับนะฮะซึ่งการผ่าตัดก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับนะก็ลักษณะการผ่าตัดก็จะเป็นลักษณะของการผ่าตัดแบบแผลเล็ก นะครับโดยใช้อุปกรณ์ เอ็กซเรย์มาช่วยดูจุดในการผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถจะรักษาได้จนถึงขั้นที่เรียกว่าการผ่าตัดจนหายดีนะครับ
อย่างน้อยนะครับถ้าเกิดเจอภาวะนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ถึงยังไงก็ยังไม่ถึงขั้นที่คุณหมอคงจะ พาไปกรีดไปผ่าตัดหรอกนะครับเพราะว่าอย่างมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่จะมาใช้อย่างเช่นการฉีดยาเข้าไปบล็อกไขสันหลังเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ช่วยให้ทุเลาอาการปวด ได้หรือไม่ก็อาจจะหายได้แต่ถ้าหากว่าเรื้อรังจนกระทั่ง หมดทางอื่นแล้วแน่นอนที่สุดไม่พ้นการผ่าตัดซึ่งก็แล้วแต่เป็นกรณีไปนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้นะครับเวลาของเราก็ร่อยหรอเต็มทีแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไป ที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้สวัสดีครับ